สวัสดีครับเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ พามาดู ต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวนยางครับ รอบนี้จะเป็นของ ไม้สักครับผมร่องของไม้สักเนาะ หนุ่มนอกบ้านปลูกไว้ เมื่อวันที่1 ตุลาคมปี56นะครับ วันนี้ก็ วันที่8 กุมภาพันธ์ปี66ครับผม ก็ผ่านมาได้ไม่กี่เดือนครับตอนนี้ ยางก็ ใบร่วงแล้วนะครับใบร่วงแล้ว ถือว่าผลัดใบละ ก็จะพามาดูผลงานว่า ต้นสักที่ปลูกเป็นไงบ้าง สวนยางนาถือว่าโอเคครับวันนี้ก็เลยพามาดูต้นสัก นี่นะครับ หนุ่มนอกบ้านปลูกต้นสักไว้สักช่วงนี้เขาก็จะทิ้งใบครับ ทิ้งใบ ครับ ก็ต้องรอดู หน้าฝนเนาะว่า อาจจะก็คงมีต้นตายแหละครับก็มีตายบ้างเราก็ ค่อยเอามาเสริมเอาเนาะ เพราะว่า หนุ่มบ้านนอกก็ จะซื้อต้นสักไว้แล้วนะครับต้นสัก ว่าเดือนพฤษภาถึงจะเอามาปลูกครับต้นสัก สั่งเง่าครับหนุ่มนอกบ้านสั่งเง่าไว้ เป็นเง่าสัก จากแถวแถวเลยครับแถวแถวจังหวัดเลย ครับสวนยางของหนุ่มบ้านนอกก็ อยู่ที่ บ้านหนองโย ตำบลคูตันอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ เดือน พฤษภา ปี66ก็ว่าจะ เอาต้นสักมาลงครับเพราะว่าสั่งต้นเง่าสักไว้ ก็คงจะมียางพวก ยางนาพวกพยุงแล้วก็ดูไม้อื่นๆครับที่เขาปลูกร่วม ครับวันนี้ก็เลยพามาชมผลงาน ต้นสักก่อนครับนี่อันนี้ ครับทิ้งใบ ครับกำลังทิ้งใบ นะครับต้นสัก นะครับ ปลูกเป็นแถว หนุ่มนอกบ้านทดลองปลูกก่อนครับ ทดลองปลูก2แถว ก็จะมีแถวที่เป็นยางนากับแถวที่เป็นสัก แล้วก็มีพยุงอีกนิดหน่อยครับแจมๆกัน ครับแจมๆนี่ครับต้นสัก ต้นสักทิ้งใบละ ก็จะ เอามาปลูกอีกทีช่วงพฤษภาพอดีก็จะใส่ปุ๋ยยางด้วยครับ ใส่ปุ๋ยยางก็จะ ได้เอา ต้นไม้มาลงด้วย ช่วงนั้นก็จะเป็นการเข้าฤดูฝนละ น่าจะ อะไร ให้ต้นไม้เรา มีโอกาสรอดยิ่งขึ้นเนาะเพราะมีฝนครับ ก็ดูจากพี่ๆเขาที่เขาปลูกพืชร่วมยางแล้วครับผมก็เลยชอบ แนวคิดของพี่ๆเขาแล้วก็ พอดี ทางการยางครับเขาก็ว่าสามารถปลูกร่วมได้ หนุ่มนอกบ้านก็เลย ทดลองปลูกครับทดลองปลูก ซื้อมาพอดี ฝนตกพอดีก็เลยลองปลูก ซื้อมาก็ต้นละ15 บาทอยู่นะครับ พวกสักพวกต้นยางเนี่ย ครับ ก็คงมีต้นตายบ้างแหละแต่มันก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็เปลี่ยนเอา นี่ ทิ้งไป ครับอันนี้ยางนา ยางนามียางนา ยางนา สวยๆบรรยากาศครับ โดยรอบ นี่ครับเขาทิ้งใบเนาะก็จะมีก็ยังไม่ตายนะครับครับมีนี่ขึ้นมา เขียวๆมีใบยังเหลืออยู่อันนี้ก็ ทิ้งใบก็ยังไม่ตายทิ้ง สักก็ถือว่าโอเคครับ โอเคเราก็ต้องมาดูตอน ฤดูฝนเนาะขอให้ผ่านแล้งไปก่อน แล้งไปก่อน พอเข้าฤดูฝนน่าจะ เห็นผลได้ความชุ่มชื่นก็ค่อยมาดูว่าตัวไหนมันตาย หรือว่า ยังไงเราจะได้เปลี่ยนเนาะเอาต้นใหม่มาลงแทน ต้นยางก็โตนะครับของหนุ่มนอกบ้านครับโตอยู่ ครับ โอเคก็สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ฝากช่องของ หนุ่มนอกบ้านด้วยครับเดี๋ยวต่อไปก็จะหารายการดีๆเนาะจากไอเดียพี่ๆเขาที่ทำเกษตรก็ จะได้ เผื่อเป็น อะไรความรู้เนาะ สำหรับ เดี๋ยวพี่ๆที่เขาทำเกษตรอาจจะหลากหลายขึ้นนะครับตอนนี้ก็ มาดูของสวนยางของตัวเองก่อนครับต่อไปก็จะหาสวนยางของคนอื่นเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเกษตรกร ยางครับ แล้วก็เกษตรกรทุกคนแหละครับทั้งข้าวทั้งอ้อยก็ อย่างเช่น ในหมู่บ้านของ หนุ่มนอกบ้านเองก็ข้างๆก็ปลูกอ้อยครับมีอ้อยมีข้าวแล้วก็มีมันครับมัน ก็คนพอเสร็จข้าวเขาปลูกมันกันต่อก็มันก็ราคาดี ครับก็มีโรงรับซื้อมัน ครับก็ขอให้ราคาดีๆเนาะ เพื่อนๆพี่น้องเราก็จะได้ มีรายได้ พืชผลการเกษตรก็ขอให้ราคาดี ชาวอ้อยก็ขอให้ราคาดีครับ ชาวนาก็ขอให้ข้าวราคาดีครับ ชาวมันก็ ทีมงานเอามันก็ขอให้ ราคาดีครับ ส่วนทีมงานสวนยาง เราก็ขอให้ราคา ขึ้นนะครับราคายางขึ้นครับไม่ใช่จะขึ้นเฉพาะตอน ปิดหน้ายางครับ ให้ขึ้นตลอดนะช่วงเปิดหน้ายางก็ ขอให้ราคาดีๆ จะได้ มีรายได้ดูแลครอบครัว ครับสำหรับหนุ่มนอกบ้านก็วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับฝากกดติดตาม กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ